กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ เจอกันกับน้องเอ๋นะคะ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะคะ จิตแจ่มใสนะคะทุกคนนะ หลายๆท่านพักผ่อนไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะคะ อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ที่เที่ยวนะคะน้องเอ๋ได้ฟังด้วยนะคะ ใครอยู่ชลบุรีนะคะพัทยานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เยอะแยะเลยนะ เกิดมากมายนะเขาเรียกว่าไทยช่วยไทยนะคะเนาะแต่ละจังหวัดนะคะก็ ช่วยกันประชาสัมพันธ์กันไปนะคะ เราก็เป็นหนึ่งนะคะหนึ่งช่องทางนะคะ ไม่มีใครจ้างแล้วก็ไม่มีใครโปรโมทนะคะ เราก็สนับสนุนนะคะสถานที่ท่องเที่ยวพัทยาแน่นอนนะคะอยากให้คนมาเที่ยวพัทยาเยอะๆนะคะอ่ะที่สำคัญนะคะ ใครชื่นชอบคลิปเราอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไปด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะเวลาช่องนะคะ ช่องนะคะ มีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะ เจอกันนะคะในทุกๆวันนะคะ มีอะไรมาฝากทุกๆวันเสมอนะคะ อย่างน้อยก็มีใจนะคะ ใจนะให้ไปนะคะ ไม่คิดอะไรนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะคะแต่ลองรับดูนะคะ <laughs> วันนี้นะเจอกันนะคะ ทุกอย่างต้องมีความสดใสรื่นเริงนะคะ มีความสนุกสนานแล้วก็มีความแบบผ่อนคลายรีแลกซ์นะคะ อยากทุกคนแบบมีความสุขนะคะ ในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีนะคะลุงป้านานะคะ น้องๆหนูๆ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ใครที่ยังไม่กดติดตามแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยบ้าง ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะ แฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนจ้า ก็ช่องนี้นะมีแต่คำว่าให้นะคะ มีแต่คำว่าบันเทิงนะคะ มีแต่คำว่าแบ่งปันนะคะ แบ่งปันจริงๆนะคะ แบ่งปันให้ด้วยใจรับชมไปด้วยกันจ้า วันนี้นะคะ แนวทางแรกนะคะ ที่เราจะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมคือลาวสตาร์จ้า ก็เป็นเวลา เก้าโมงนะคะ สี่สิบเจ็ดนาทีตรงเป๊ะเลยเนี่ย เห็นไหมเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ไม่ได้มาให้หวยนะจ๊ะอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นะพูดโอ้เดี๋ยวเอให้หวยสามตัวเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่นะ เป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ หนูก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้มา อาจจะสายนิดนึง แต่ก็เช้าสำหรับหนูนะคะ ก็ทำเขาเรียกว่าทำอาหารเสร็จแล้วเราก็รีบมาเลยนี่ค่ะ นี่ชุดทำอาหารนะคะ หน้าเซอร์เซอร์อย่างนี้ คือเข้ามาปุ๊บทาลิปแล้วก็สวยเลยอ่ะอ่า <laughs> ไม่มีใครชมเรานะคะ เราก็ชมตัวเองนะ ก็เมื่อวานนะคะ แนวทางลาวสตาร์สามตัวบอกเจ็ดสามสามลาวเก้าหนึ่ง ซึ่งเข้านะคะ เข้ากันไปเลยนะคะ วิ่งรูทนะคะเก้ามาเนาะเจาะเก้าหนึ่งนะคะ ยินดีกับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ปรบมือสิคะรออะไรอ่าเราไม่ได้ปรบมืออย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็รื่นเริงหน่อยรื่นเริงบันเทิงใจนะรื่นเริงกันไปนะคะ ไม่มีใครเสียใจแน่นอนนะคะ ในการรับชมนี้อ่าสรุปกันต่อนะคะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่ลาวสตาร์เด่น ห้า ลองหก เน้นห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด ลองหกเจ็ด หกสี่ หกห้า กัน ห้าเก้า หกแปด แปดห้าศูนย์ สี่หกเจ็ด สองห้าแปดนะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆนะคะลาวสตาร์นะคะเขาเรียกว่าวันนี้นะคะเรามาคั่นคำคมกันสักนิดนึงนะคะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายช่องนะคะเพราะว่าอะไรคะต้องมีแนวทางคำคมนะคะแล้วก็สรุปผลนะคะของเราก็จะเป็นแบบแนวทางแบบโป๊ะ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 กันเลยนะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วแบบว่ามีความจริงใจนะคะเราสามารถไปย้อนดูได้นะคะเข้าหรือหลุดนะคะพี่ๆก็รับชมได้แล้วก็อย่างที่หนูบอกจดสถิติไว้นะคะเรามีสมุดหนึ่งเล่มอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นของของเราเองเนาะ ไว้จดอยู่แล้วเวลาหนูพูดเนาะ แต่ละการคำนวณพี่ๆก็สามารถมาจดสถิติได้อันนี้เข้าไหมอันนี้เข้าไหมแล้วก็สรุปหนึ่งอาทิตย์อะ เหมือนเราทำการบ้านอะหนึ่งอาทิตย์อะอ่าเข้ามากกว่าหลุดหลุดมากกว่าเข้าเท่านั้นเองนะเขาบอกว่าคำถามที่ว่าทำไมต้องดิ้นรนนะคะ คุณรวยอยู่แล้วนะคะทำไมคุณต้องดิ้นรนคุณรวยอยู่แล้วนะคะคุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะทำไมคะอ่าคนที่เคยจนนะคะเท่านั้นถึงจะเข้าใจนะคะว่าทำไมเราต้องทำนะคะถึงเรามีแล้วทำไมเราถึงต้องทำนะคะคำถามก็อย่างที่บอกค่ะทำไมต้องดิ้นรน คนที่เคยจนนะคะถึงจะเข้าใจเรานะใช่ไหมคะเราต้องสู้ๆต่อไปนะไม่มีใครรวยล้นฟ้านะคะต้องทำงานทุกคนต้องทำงานดิ้นรนทุกคนค่ะเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขแล้วก็เฮงๆจงคิดบวกทุกอย่างพลังบวกทำให้เราก้าวและขับเคลื่อนต่อไปนะคะร่างกายเราไม่ได้ใช้แค่ขานะคะต้องใช้ใจด้วยนะคะใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะใจเราจะสู้หรือเปล่านะคะกับวันต่อๆไปนะคะอ่ะลุยกันต่อสำหรับเราจำปาสักนะคะวันที่ยี่สิบสาม สามตัวบอกเก้าหกหกนะคะเล่าสี่สองซึ่งเข้าวิ่งรูนะคะสองมาเนาะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยด้วยสายวิ่งสายรูทก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสองมาจ้า อ่าลุยกันต่อนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะลาวจำปาสัก เด่นสี่ ลองห้า เน้นสี่สอง สี่หก สี่เก้า ลอง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก กัน สี่สาม ห้าเก้า เก้าสี่ห้า ศูนย์ห้าสอง สามสี่หกนะคะ ต่อกันเลยเนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะคะพิเศษนะเมื่อวานออกอะไรคะเก้าสองสองล่างห้าหนึ่งนะคะเมื่อวานไม่เข้านะคะแต่เรามาลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นี้นะคะฮานอยพิเศษนะคะพร้อมหรือยังจ๊ะ เด่นสาม ลองหก เน้นสามสอง สามศูนย์ สามเจ็ด ลอง หกสาม หกเจ็ด หกสี่ กัน สามแปด หกเก้า แปดสามสอง เจ็ดสามศูนย์ หกสี่เจ็ดนะคะโอ้โหจบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีฮานอยพิเศษนะคะเรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับฮานอยนะคะฮานอยเมื่อวานสามตัวบนออกอะไรจ๊ะ แปดหกศูนย์นะคะเราออกสามหนึ่งซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะหนึ่งมาเนาะอ่ะหนึ่งมาก็ยังดีไม่มานะคะยินดีด้วยนะคะปรบมือนะคะสายฮานอยอ่ะ หนึ่งมายินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งและสายรูทนะคะลุยกันต่อนะสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบสี่ค่ะฮานอยเด่นหนึ่ง ลองสอง เน้นหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ลอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม กัน หนึ่งหก สองเก้า ห้าหนึ่งเก้า สองหนึ่งแปด หกสองสามนะคะและลุยต่อนะคะสำหรับละมาเลเนาะมาเลพูดผิดนะมาเลเมื่อวานออกอะไรจ้าวันที่สามเมื่อวานนะคะวันเสาร์ออกสองเก้าเก้านะคะร่าหกเจ็ดสามซึ่งเข้าวิ่งรูนะคะเจ็ดมาเนาะเจาะกันไปเลยนะคะเน้นๆเจ็ดสามนะคะปรบมือนะคะกับสายมาเลด้วยนะคะยินดีกับท่านผู้ท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะที่รับชมและก็ชื่นชอบนะคะบางคนชื่นชอบมาเลนะคะก็ยินดีด้วยนะคะลุยกันต่อเนาะลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันนี้เลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะขอให้ปังๆในทุกๆวันนะคะพี่ๆจะได้มีสตังค์ใช้กันนะลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ที่ยี่สิบสี่ มาเลเด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ลอง แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสอง กัน เจ็ดห้า แปดสาม สองเจ็ดแปด ห้าเจ็ดหก สองแปดสาม นะคะบางทีหนูก็ชอบกล้องมากเลยอะทำให้หนูสวยบางวันก็ทำให้หนูขี้เหร่ได้ <laughs> เอาใจไม่ถูกจริงๆนะคะอ่ะเรียนต่อนะคะสำหรับแนวทางสุดท้ายและท้ายสุดฮานอย VIP นะคะเมื่อวาน VIP หลุดหลุดมาสามวันแล้วนะแต่วันนี้ก็จะพยายามปรับนะคะแล้วก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆวันแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางวันที่สามออกหนึ่งศูนย์แปดล่างสี่ห้า นะคะเรามาดูกันต่อสำหรับแนวทางวันนี้เลยนะคะวันที่สี่ฮานอย VIP เด่นห้า ลอง หก เน้นห้าสอง ห้าเก้า ห้าเจ็ด ลอง หกห้า หกสี่ หกเจ็ด กัน ห้าแปด หกเก้า แปดห้าสอง ศูนย์ห้าเก้า สามห้าเจ็ดนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีเมื่อวานมีการคำนวณนะคะด้วยกันทั้งหมดหกการคำนวณเนาะก็หลุดสองการคำนวณนะคะก็มีฮานอยนะคะกับเออไม่ใช่ไม่ใช่ฮานอย VIP กับฮานอยพิเศษนะคะที่หลุดเนาะที่เหลือก็เข้าหมดนะคะยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยขอให้วันนี้เป็นวันแห่งความสุขแล้วขอให้วันที่เฮงๆรวยๆของท่านผู้ชมได้รับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรับชมพรุ่งนี้มีลาวด้วยนะคะลาวพัฒนานะคะชุดลาวมาแล้วนะคะก็ติดตามได้ที่ช่องนี้แหละกดติดตามกันไว้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ